อ่าสวัสดีครับผมร้านทองหล่อโมดิฟายครับผม ก็มารีวิวครับผมรีวิวอะไรเอ่ยก็รีวิวรีวิวส่งงานครับผมเป็นชุดตู้ซ่อนหลังเบาะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นดอกสิบนิ้วครับผมสิบนิ้วแม่เหล็กร้อยห้าหกครับผมยี่สิบมิลสองก้อนครับผมร้อยสองนิ้วครึ่งเนาะ อ่าเซตนี้ก็ราคา อ่าสองหมื่นห้าครับผมสองหมื่นห้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม งานก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะเรียบๆง่ายๆครับผมอ่านั่งสบายครับผมนั่งสบาย ตู้ก็ อ่าบางๆครับผมบางๆ ส่วนเบาะนั้นเราก็จะล็อกได้เหมือนเดิมครับผม ก็จะมีที่ล็อกครับผมมีที่ล็อก นี่ครับผม ล็อกได้เหมือนเดิม นั่งสบายครับผมสบาย power ก็มีสองตัวครับผมก็จะมีอ่าขับ sub ครับผมเป็น อ่าสิบแปด ดี ครับผมสิบแปด ดี ครับผม ตัวนี้ก็วัตต์ก็อยู่ประมาณอ่าพันห้าพันห้าร้อยวัตต์ครับผมก็จะมีเสียงกลางเนาะเป็น เอ บี ครับผมเป็น เอ บี อ่าสี่ channel ครับผมขับกลางแหลมครับผม ขับกลางแหลม อ่าส่วน pre ก็ จะเป็น pre อ่าบีรักย่าเนาะเป็น อ่าเป็นแพลทินัมครับผมเป็นแพลทินัม เป็นเป็นแพลทินัมครับผม พี แอล พี แอล เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับผมก็จะมีสวิตช์สามตัวครับผม ก็จะมีอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นไฟไฟแสงสีครับ ก็จะมีอ่า เป็น sub bass ครับผมตัวนี้ก็จะเป็น อ่า pre เสียงกลางครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมอ่าราคาบ้านๆราคารากหญ้าอ่าสองหมื่นห้าครับผมเดี๋ยวมาลองฟัง มาลองฟังเสียงกันดูครับผมเซตนี้ อ่าเสียงจะมาอ่าประมาณไหนครับ กับราคา รากหญ้าครับผมชุดสิบนิ้วหลังเบาะครับผม ลองมาฟังกันดูครับผม
จ้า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  ก่อนปีชนำตูบังเอือมเนียงลางพนมรุง ทาพนมทมจังกรุงโอทมอ้อยบาง เพลง ลืมตา អង្គុយក្រោមសាលាកាច់បកាមួយនាងស្រីឆ្នាំនេះផតទៅបងចនឆ្នាំថ្មីចាត់ក្រមុំនាងស្រីគឺដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុង អង្គលពីបងអើយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណានអើយស្រីធរមានផជានាងផានតស្រតលងបែតឃើញថាប្រាសាទភ្នំរុងគួត្រងម្ដេញធ្វើនៅយ៉ាងណាលើនាងស្រកគីលបីថាបងមានគូសងសាអាយុឈឺចាប់យ៉ាងប្រសាថាស្រីណានាងដាច់នៅខយល អើយបងមានความសុខក្នុងសង្សារក្រមុំថ្មីបងភ្លេចពីអញយាយថាព្រីស្រីមិនដល់ព្រៀងវាទៀព្រៀបដោយត្រកលក៏មិនកងលគឺដល់លៀងឡើយបកាដែលបងអើយមកនាងណាទុំក្រមខ្នើយทำไมอะไรเนี่ย
อ่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ